นี่ก็คือเมนู นี่คือเมนูที่เราได้มาครับ ปลายี่สกเราตัวใหญ่ๆนะครับ ปลากระพงเราเก็บไว้ก่อนนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นลาบสุกนะครับ ปลายี่สกใหญ่ครับ ตัวสามโลกว่านะครับนะครับ น่าอร่อยไหมครับ อันนี้จะเป็นต้มครับ ต้มกระดูกต้มหัวนะครับ นี่ครับ น่าอร่อยไหมครับ น่าอร่อยมาก แล้วก็มีผักเราครับ ผัก สารพัดผักครับ นี่ครับ หนูยั่วๆเลยครับ มากินด้วยกันครับ เอาครับ วันนี้เราไปยิงปลาแล้วไม่ได้ปลานะครับ นี้ นี้เราจะเอาเบ็ดไปตกปลากระพงมากินครับ สักสองตัวสามตัวนะครับ ปลากระพง มาทอด น้ำปลานะครับ กับต้มยำนะครับ นี่ครับ เบ็ดเราจะเป็น ไดว่าซีเรียลนะครับ ไดว่าซีเรียล นี่ครับ ซีเรียลกับ ประกบกับคัน โอ ทู ครับ โอ ทู สายก็เป็นขายของ จี ที ครับ พี อี สอง พี อี สาม พี อี สาม แล้ว พี อี สาม นี้เราจะใช้ปลายางครับ ไป เอามาเป็นบ่อชั่งกิโล ออกนะครับ ไม่ต้องเสียค่าคันเบ็ดนะครับ น่าจะอยู่ที่โลร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบาทนะครับ ตอนนี้ นะครับ หาปลากระพงมาต้มกันครับ นี่หายิงปลานิลแล้วไม่ได้ครับ นะครับ ไปลุ้นกันว่าเราจะได้ มาต้มกี่ตัว ไปเลยครับ นะครับนั่นนะ เรามาถึงบ่อแล้วครับ นี่คือสภาพบ่อเรานะครับ บ่อตกปลากระพงเรา นี่ครับ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลานิลครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อปลานิลนะครับ สองบ่อครับปลานิลกับปลากระพง อ่านครับ ว่าเราจะมี ปลากระพงไปต้มหรือเปล่า มาตามลุ้นตามชมกันครับ ปลานิลไม่ได้กิน กินปลากระพงแทนแล้วกันนี้ ไปลุ้นกันเลยครับ มาครับ เหยื่อที่เราจะใช้ก็คือนี่ครับ กระดียางเป็นหนึ่งนะครับ ดียางเป็นหนึ่งสีส้มนะครับ เราต้องการสักสองตัวสามตัวนะครับ ต้มกับทอดน้ำปลานะครับนี้ หานะครับนี่ครับ กระดียางเป็นหนึ่งจะทำงานหรือเปล่าวันนี้ ลองครับหมายแรก หมายแรกเป็นยังไงนะ หมายแรกจะเป็นยังไงนะ ไม้แรกเราจะเป็นยังไงนะ จะกัดหรือเปล่า บรรยากาศมันเย็นๆนะครับวันนี้ บรรยากาศเป็นยังไงไม่รู้ครับ ปลาจะกัดยากนี่นะ นะครับ ลุ้นกันครับ มีตัวกัดหรือเปล่า มีตัวกัดหรือเปล่า เฮ้ย อย่าบอกว่าปลากระพงก็ไม่กัดนะ ปลานิลไม่ได้กินนะยังจะไม่ได้กินปลากระพงอีก เงียบกิ๊บ สองไม้แรกผ่านไป ไม่มีผล ไม่มีผลเลย ไม้สามแล้ว ดูดิ ไม้สาม ไม้ โอ้ยปลา ไม่กัดเลย ปลาไม่กัดเลย ลมแรงจริงๆ โอ้โหนกพิราบเพียบเลย เงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบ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  มาแล้วมาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว โอ้ยหลุด หลุด โอ้ย แต้มแรกหลุดเฉยเลย ตาย หลุดเฉย โอ้ย ได้กินปลาไหมล่ะเนี่ย มือนี่ ติดแล้วเมื่อกี้ย้ำย้ำย้ำหลุดเฉยอ่ะ โอ้ย อุตส่าห์ย้ำแล้วยังหลุดครับ อุตส่าห์ย้ำแล้วยังหลุด ปลา อืม ไหนเนี่ย สายย้ำแล้วยังหลุดเฉยเลย หลุดเฉยเลย หลุดเฉยหลุดเฉย อะไรเนี่ย ปลาบ่อนี้น่าจะเคี้ยวๆหน่อยนะครับ โดนเยอะ ปลาโดนมาเยอะ กลายเป็นปลาเคี้ยว อืม อืม เสียงรถก็จะดังหน่อยนะครับ โอ้ลมพัด ตี แถวโน้นลมพัดกลับคืนหมดเลย ลมแรงเกิน นี่ ตึกทีเดียวแล้วก็ไปเลย ไม่ยังไม่ได้ทันวัดเลยนะ
ผมว่ากัดนิ่งๆเลยนะครับ
อืม
ขามันนิ่งๆผมก็เลยลอง
ตึกแล้วก็ เงียบไปเลย มันไม่หนัก ยังไม่ได้ทันจะวัดเลยอะ เงียบเลยอะ
ต้อง จับ
ถ้าตัดตึ๊บหนักมือมันก็ยังขายยังพอได้ทันวัดหน่อย นะโอ้ย ตึกแล้วก็ไปเลย เออมันตึกแล้วก็ไปเลยอะ เรายังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย ป่ามันระแวงเกินมันโดนเยอะ โดนเบ็ดเยอะ ตึกทีเดียวแล้วก็ไปเลย โอ้ต้านลม ตีไม่ถึงมันอยู่แถวแถวโน้นแหละ อ่า อืม โน่นปลาอยู่แถวแถวนู่นนะแถวนี้ลม ตีไม่ถึงลมต้านลม ลมต้านนะดีเลย เงียบกริบเลย อยู่แถวแถวโน้น
ลมไม่แรง
ใช่ ลองแถวนี้ เดี๋ยวก่อน เผื่อมันนอนอยู่แถวใต้กังหัน ครับผม <laughs> เปลี่ยนหมายแล้ว เอา มาครับ ลุ้นกัน ฝั่งนี้จะมีปลาหรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง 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 โอ้ โอ้ย ขนาดย้ำสองรอบสามรอบยังไม่อยู่อ่ะ
ต้องย้ำให้มันวิ่งหมดแรงแล้วให้เข้า ปลามันกัดไม่เต็มปาก
โอ้ นี่ปลามอยู่นี่ นี่
มันกัดไม่เต็มปากรอให้หมดแรงแล้วดึงเข้ามา ถ้าเราล้างล้างกุ้งล้างกุ้ง
โอ้ย ว่าจะได้ทอดน้ำปลากับต้มนี้จะได้กินหรือเปล่านี่ ถ้าไม่ได้ก็ลุงเหมือนเดิมแล้วหวานแหให้
กลับมา
ฮะ
รีบก่อนเดี๋ยวช่วย
ยังไม่รีบ หัวตีไปนั่นแหละค่ำๆพักผ่อนพักผ่อนลุงตอนนี้ <laughs> โอ้โห หลุดไปสองแล้ว หลุดไปสองตัวแล้ว โอ้ย หลุดไปสองตัวแล้ว หลุดไปสองตัวแล้วนะครับ โอ้ย ปานอยู่นี่แหละ นี่แหละ ปานอยู่แค่ใกล้ๆนี่แหละ ปานอยู่แถวนี้แหละครับ เป็นไง เป็นไง โอ้ ตึกแล้วไม่ยอมกัด ตึกแล้วไม่ยอมตามครับ นี่ ตึกแล้วไม่ยอมตาม ตึกแล้วไม่ยอมตาม โอ้ย ยังไงนะเนี่ย อืม โอ้ ได้แต่หอย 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 ได้แต่หอยมา อ้าว อะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ย สาหร่ายเหรอ อือหือ ดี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  อันนี้เผื่อมานอนอยู่ใต้นี้ นอนใต้นี้เปล่า หืม หลุดหลุดหลุด เป็นยังไงล่ะเนี่ย เออ กัดสองตัวก็หลุดไปแล้ว อืม ลงไปก็ติดเลย ลงไปก็ติดเชือกเลย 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 ว้าติดแต่หอยเลย <laughs> ลองปลายางเลยดิ จะกินหรือเปล่า ปลายางจะกินหรือเปล่า จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย ตัวยาก ติดแต่หญ้า ปลาไม่ติด ติดแต่หญ้า มัดสาย ปลาไม่ยอมติด อืม นั่น นั่น ลุงเล่นอีกแล้ว นี่ไง ว่าแล้วมันต้องโดน เฮ้ย ว่าแล้วมันต้องโดน ชอบปลายางนี่หว่า โอ้โหโอ้โห ชอบปลายางนี่หว่า อือหือ โอ้โห โดนของใหญ่แล้วลุงโดนของใหญ่แล้ว โดนของใหญ่แล้ว ของใหญ่เนี่ยของใหญ่เนี่ย ให้มันเหนื่อยก่อน นี่ นี่เอ้ยโดนของใหญ่แล้วโอ้ย <laughs> ของใหญ่แล้วโดนของใหญ่แล้ว
ตัวมันขึ้นเอง
โอ้ย ไปแล้วไปแล้วผมว่าตามเอาตัวนี้แหละผม ที่ตัก เอาที่ตักที่ตักเลยลุง มีที่ตักอ่ะ โอ้ยไปละไปละไปละ รอให้มันเหนื่อยก่อน ให้มันเหนื่อยก่อนให้มันยอมก่อน อืม นี่ไง เราต้องตามเอาจนได้แล้วตัวใหญ่ตัวนี้
เลย
อืม
เลยจะเลือกกลับไปไหนเอา
อืม
ลงเป็นแบบนี้
อืม ยังไม่ยอมเลย ยังไม่หมดแรง มันโดนปลาอะไรอ่ะ ปลากระพงหรือเปล่ามันเป็นปลากระพงหรือเปล่า
ปลาช่อนมา
ไม่รู้ว่า
ปลาช่อนจะดำนะ
หางมันเหมือน
ดูใช่ปลาช่อนป่ะแต่น่าจะเป็นปลาช่อน
ไม่ไม่ไม่หางมันเหมือนปลาอะไรอ่ะ เนี่ย
ปลาช่อนดีกว่า
หางแดงๆอ่ะ
ไหนด้วย ปลาคาร์ฟอ่ะ
ยี่สกหรือเปล่า
ยี่สกโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวระวังไปชาร์จ
โอ้ยยี่สก
เอาไหม
โดนหลัง
เอาไหมคะ
เอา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 
ไม่เอาปล่อยได้นะ
เอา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 
อ๋อ
โอ
งั้นเดี๋ยวเอาวิงเสริมอย่าเพิ่งดึงถ้าดึงที
้ย โดนหลังมัน ยี่สก พี่มาพอดีนะให้พี่ลาบเลย โอ้โหยี่สกใหญ่ นึกว่าปลากระพงใหญ่โอ้ยที่ไหนได้ยี่สก โอ้ย นึกว่ากระพงใหญ่ ผมว่าอยู่ทำไมหางมันแดงๆอ่ะ
ดึงแรง
เออ
มันเหนื่อยแล้วค่อยๆเข้ามา ต้องก้มเพราะเสียวเบ็ดตามตา
โอ้โหยี่สกใหญ่ พอแล้ว
สามโลไหม
ไม่เอาก็เอานะ
เนี่ยเอาพี่ลงมาพอดี พี่กลับมาจากบ้านพอดีเลยอ่ะ
เออ
เออให้พี่ลาบพอดีเลย
เออแหม
เอ
มันรว้ยวันนี้มันรวย
ย ใหญ่เลย ยอด
พี่มาคนเดียวไม่อยากเสี่ยงแล้วนี่
นี่ครับ ใหญ่มากยี่สกนึกว่ากระพงใหญ่
ชั่งกิโลให้ดูเลยเข้ากล้อง
โอ้โหนี่ เนี่ยครับยี่สกใหญ่ นึก
เอาถ่ายถ่ายหน้ากิโล
เฮ้ยนึกว่ากระพงใหญ่ นี่ครับ
สามโลสี่
โอ้โหสามโลกว่าเลย
วันนั้นใหญ่กว่านั้น วันนั้นสี่ห้าโลอ่ะ
โอ้โห ยอด
ตัวแรกของวันนี้เลย
เฮ้ย แกมแกมสายใหญ่ลาบลาบลาบเย็นนี้ ยอด
ได้ลาบแล้ว
เดี๋ยวลองตีกระพงก่อนไล่กระพงเรื่อยๆใช่ผมอันนี้ขังไว้ก่อนลุง
จะได้ขังไว้ตีพงก่อนใช่ไหม
อืม แก้วได้ยี่สกใหญ่ ยอดหวานเจี๊ยบ ครับ ผลงานเราก็มี นะครับวันนี้สรุปผลงานครับ เราไปหาปลากระพง ต้มยำกับ ทอดน้ำปลานะครับ เราได้นั่นมาด้วยครับ ยี่สกใหญ่มาด้วยครับ มาชมผลงานนะครับ นี่เลยนะครับผลงานเรา โอ้ย ผลงานเราก็อยู่นี่ครับ กระพงสองแต้มครับ เราตกแล้วมันหลุดนะครับไม่ได้ปลากระพงนะครับอันนี้ ลุงเจ้าของบ่อเป็นคนตกให้นะครับสองตัวนี้ สองตัวนี้เป็นลุงที่ เจ้าของบ่อตกให้นะครับตก ช่วยนะครับ อันนี้เราผลงานของเราจริงๆนะครับ นึกว่ากระพงใหญ่ติดที่ไหนได้ ยี่สกใหญ่ติดนะครับ เกี่ยวหลังมาครับ ตัวนี้สามโลสี่ครับตัวนี้ กระพงสองตัวนี้ก็ ตัวหนึ่งโลกว่าอีกตัวหนึ่งน่าจะ หกขีดเจ็ดขีดนี่ครับ รวมกันเป็นสองกิโลนะครับตัวนี้โลร้อยห้าสิบ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยครับห้าร้อยบาทพอดี นี่ครับสวยงาม ผลงาน เบ็ดครับอย่าปลอม นะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เราต้องไปทำต้มยำทำลาบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปรอชม เมนูอาหารเรานะครับ ไปเลยครับ ขอตัวไปทำปลาก่อนนะครับ